ผม สวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยบ่พ้อโดนเนาะค่ะน้องเบลก็ยากงาน
ครับ ยากงานหลายครับในช่วงเข้าพรรษานี้
อืม
ออกพรรษานี้แฮ่งสิยากคัก
อ
ค่ะ
ื
มี
ม
งานหลาย
งานหยังแหน่ค่ะ ช่วงนี้บวงสรวงดู๋บ่คะ
ก็ไปบวงสรวงดู๋ครับ แล้วก็ประจำอยู่วัด
วัดวัดอะไรครับ?
อืม
วัดป่าดงหนองตาลครับ
โอ
โอ้อยากพ้อ
้
ครับ
น้องเบลต้องไปวัดดงหนองตาล
แม่นครับ ก็เฮ็ดบายศรีอยู่หั้นล่ะให้กับวัด
อ๋อ
โอ้เฮ็ดบายศรีให้วัด
ครับผม แม่นครับ
อืมเออ คือประจำอยู่วัดดงหนองตาล
อืม
แม่นครับ ประจำอยู่หั้นเลย
อืม
ไปนี่ไปหาได้บ่จ้าวัดดงหนองตาล
ก็ไปหาได้ ไปบูชา
ฮึ
บายศรีอยู่หั้นล่ะ
อืม
เพราะว่าผมเฮ็ด
ไป
โอ้ ไปหาน้องเบลไหม
บายศรี แม่นครับ
ให้น้องเบลแหล้วพา
ก็อยู่
โอ้
อั่นทัวร์
หั้นแหล้ว
เออเราว่ามันให้
อยู่หั้นเนาะ
ให้ไปหาน่ะไปบูชาเนาะ
แม่นครับ ไปบูชาอยู่หั้น
อืม
อยากไปเที่ยววัด
โอ้
อยากสิรู้เกี่ยวกับวัดต่างต่างจั่งซี้นะ ก็เข้าไป
อืม
อ๋อ
หาได้จั่งซี้ครับ
ค่ะ
อยาก อ่า จัดงานอิหยังก็ไปหาน้องเบลอยู่หั้นได้
แม่นครับแม่นครับ
อ่า ติดต่อทำบายศรี
ครับผม
อ๋อ ครับผม
ก็ประจำอยู่หั้นเลย
อืม
ครับ ช่วงนี้ยากแรง
ยากแรง
อืม
โอ้ มันสิออกพรรษาเนาะ
ไม่เจอ ไม่เจอกันนานเนาะ น้องเบล
งวดนี้แหละ
แม่นแม่นครับ
อืม
งวดนี้ล่ะสิหมานบัดนี้
ครับ
มาพ้อกัน
ก็ได้มาสองงวดแล้วเดะ
อา
นั่นว่าแล้วบ่ได้ไปหา หาบ่พ้อจักเที่ย
ครับ ก็งวดที่แล้วที่หกหกน่ะ
เออ
ค่ะ
ก็ได้กันหลายเพราะว่า
อืม
อ่า วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยาที่ผ่านมาน่ะบวงสรวงเนาะ
อืม
ครับ
บวงสรวงใหญ่อยู่สถานธรรมน่ะ
อืม
ของอาจารย์ต้อม จัดโต๊ะขึ้นใหญ่เลย
ครับ
อืม
อลังการ คนมาแต่ทาง อ่า นครพนม
อืม
เขาเจ้าก็มาร่วมเนี่ย
ครับผม
มันเป็นเลขธูปโต๊ะบวงสรวง
อา
อืม
เลขธูป อ่า แปดหกหก เลขทะเบียนรถ้ก็แปดหกหก
โอ
เออ
บ้านเลขที่ก็หนึ่งหกหก
โอ้
ป๊
อยู่
อืม
โอ
หั้นน่ะ
าด
้
อืม
เขาเจ้าก็ได้กัน โอ้ ได้สนั่น
อืม
ครับ
อืม
เขาเจ้าว่า โอ้ย อั่น จัดยามใดบอกอีกแหน่เด้อสิมาอีกว่าซั้น
โอ้
เขาเจ้าถูกบ่หลายแต่ว่าเขาเจ้าอยากเหมารถมาจั่งซี้แหม
อื
อยากมาตั้งโต๊ะ
ม
อืม
บวงสรวงจั่งซี้แหม
คือเพิ่นศรัทธามี
อืม
แม่นครับ
ปาฏิหาริย์
แม่นครับ คือเพิ่น เพิ่นมาน่ะ เพิ่นมาครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรกครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นมากัน อ่า จ้างรถตู้มาน่ะ
ครับ
อืม
เต็มรถตู้เลยเขาเจ้ามาร่วม เขาเจ้าก็ได้กันเต็ม
อืม อือ
งวดที่แล้วก็ได้ทะเบียนรถคือเก่า
ครับ
มันก็อยู่วนอยู่ในหั้นล่ะสี่แปดหกน่ะ
อืม
อื
อ๋อ
สี่แปดหกหก
ม
แม่นครับ
อืม
ก็เลยว่าสิตามในรถนี่ล่ะอีกนะ
งวดนี้ใช่ไหมครับน้องเบล?
แม่น
อืม
มันก็วนเวียนอยู่ในหั้นล่ะ
อืม
ก็สิลองเบิ่งจัก อีกสักสามงวด
486
แม่น สี่แปดหก
แปด
งวด 66 ก็ถูก
แปดหกในทะเบียนรถผมก็มีคือกันตัวนี้
ครับ
อืม
มีคือกันบ่จ้า
แล้วแล้วแล้วงวดเมื่อกี้
มี
อ
มีแปด
ตัวไหนครับ?
ืม
สี่หกหั้นเดะ
46
อืม
สี่หก
ครับ
โอ
สี่หก
อืม
้
สี่แปดหก
สี่หก สี่แปดหกหกนะ
อืม
อ่าสี่แปดหกหก
4866
อืม
แม่นครับ
อืม
ทะเบียนรถสี่แปดหกหกก็สิเหลือแต่
บัดนี้
อ่า หกแปด
หกแปดบ่ทันออกบ่เนาะ
อ๋อ
แปด
ครับ
หกแปด
48
กับแปดสี่
กับแม่น กับแปดสี่สี่แปดแต่ว่า
ผมก็มีเด้
อืม
สี่แปดแปดสี่นี่ที่บอกว่ามันมีเหตุอย่างหนึ่ง
อืม
อา
คือมื้อวานนี้ญาติธรรมไปเฮ็ดโรงทานอยู่อ่า
อืม ๆ
วัดป่าดงหนองตาล
ครับ
อืม
ครับ
เขาเจ้าขี่ออกมาจากวัดประมาณร้อยเมตร รถคว่ำ
อ้อ
เอ้า
ว้าย
ป้ายทะเบียนรถ
อืม
อ่า เจ็ดหกแปดสี่
อ้าว
อ้าว
เจ็ดหกแปดสี่
ตัวเดียวกันเลย
อืม
ตัวเดียวกันนี้
อ้าว มันเป็นหยังค่อยขวมสิ
มันก็วนอยู่หั้นนะ หกแปดสี่สี่แปดหกน่ะ
อ่าหกแปดสี่
อืม
หก
ไปสี่สิบ
อั่น เขาเจ้ามาเฮ็ดโรงทานแหมเขาเจ้าขี่ออกมาเหมือนสะดุด
อืม
อั่น หลุมน้อยเดียวน่ะ
อืม
ปี้นท้องเลย
อ้าว
เขาเจ้าถ่ายรูปลงกัน มาเฮ็ดโรงทาน
อ๋อ
บ่รู้คือหลับในรึอิหยังนี่ล่ะ
เอาหลับในสิไปไสมันทางบ่ได้แล่นเร็วแถวนั้นแหม
แม่นครับ เทิงมัน อั่น เป็นขี้หิน
อืม
แต่ว่ารถ อั่น ปี้นท้องข้างหน้านี่ยุบเบิด
ครับ
อ๋อตำ
ครับ
ตำหยังบัดนี้
บ่รู้ บ่รู้ว่าตำหยัง
มีต้น มีต้นไม้มีหยังตำบ่
รถพลิกแต่ทางหน้า
บ่มี
อืมอืม
หมุน บ่แม่นต้องต้องตำหยังสักอย่าง
แม่น บ่บ่ได้ตำครับ
อืม
ต้องตำ
คือ อั่นมัน มัน อั่น คว่ำแหม หม้อง อั่น ข้างหน้า อั่น กระจกหน้าน่ะ
อืม
ครับ
แตกเบิดเลย
อืม
อืมแม่นตำปูบ่
อืม
จังหวะนี่แหล้วว่าสิว่าอยู่เมื่อกี้นี่ก็ได้
ครับผม
อันนี้ก็บ่รู้ว่ามัน
อืม อืม
ปูเลื้อยผ่าน
เป็นจั่งใด
เออ
ครับ
ทะเบียนหยังก่อค่ะ
เจ็ดหกแปดสี่
เจ็ด
เจ็ดหก
6 8
เจ็ดหก
แปด
แปด
แปดสี่
4
สี่
สี่หกแปดสี่
ครับ หกแปดสี่ก็กับกับทะเบียนรถ
อืม
อยู่ในทะเบียน
นี่สี่แปดหก
อืม อยู่ในนี้มี
มาตรงกันแท้
อือ
อยู่ในนี้มี 84 จักคัน
หลายหกแปด
เออ รถด่วนเดะ
ติ
เต็มอยู่
รถน้องเบลเออรถน้อง
อ๋อ ติ
รถน้อง
หกแปดสี่สี่แปดหก
รถน้องเลย
นน้องเบล
อยู่หั้น
ตรงกันเข้ามาตรงกันแท้เนาะ
อือ ต่อกันอยู่พอดีเลย
อืม
แม่นครับ ตรงกัน
อืม
แสดงว่าถ้าสิไปหาน้องเบลต้องไป
มันเป็นเรื่องบัง
อืมอืม
ในวัดตัวสัน
ครับ อยู่หั้นประจำ
ไปหา สถานถ้ำอาจารย์ต้อมไปบ่พ้อจักเที่ยแหม
บ่พ้อดอก
เออไปมื้อนั้นก็บ่พ้อ
ครับ
อืม
มีพ้อไหวแต่พ้อมื้อนั้นโชค
ติ
เออ
ดีตั่ว
โอ้ แม่นอีหลีอะเนาะ
โอ้ย
รู้หม้องละบาดนี่
อืม อืม
ถวายซุ่มมาเนี่ยถวายเนี่ย
เออ เฮ็ดจั่งใดเข้าไป ค่อยไปพ้อเนาะ
เดี๋ยวนี่เข้าไปใหม่เด้อ
อืม
ออกพรรษานี่สิเห็นแนวใหม่
ครับ
อยู่สถานธรรมอาจารย์
หือ
แบบ
ต้อม
แบบไหนแบบไหน
โอ้มีมีแบบใดพิเศษ
น้องเบล
แม่น
คะ
โอ้ สิ สิบวงสรวงบ่
เร็วเร็วนี่ล่ะ ออกพรรษานี่ล่ะ
ออกพรรษา
อ๋อออกพรรษานี่ล่ะ
พรรษามีมีแบบใหม่ว่าซั่น
มีมีทีเด็ด
อืม
แม่น
โอ
เอ่อ
อืม
้เดี๋ยว
ให้เบิ่งไปเบิ่ง
เราพิมพ์รอไว้ พิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับ
อืม
ให้เบิ่ง
อื
เอ่อ
มีทีเด็ดนะ
ม
มื้อ
อยู่หั้นล่ะ
มีมีให้ลุ้น
ว่ามื้อใด มื้อใดที่ สิ อั่น
อันไหน
สิสิอัญเชิญปู่ขึ้นศาล
อ่า เพิ่นอัญเชิญแล้วเหลือแต่
อัญเชิญแล้วบ่
เหลือแต่บวงสรวง
เหลือแต่บวงสรวง เออ มื้อบวงสรวงเอ้า
สารส
ยังบ่ทันได้ได้มื้อ
สารเสร็จแล้วเหรอ
ติ
ศาลย่า
เสร็จแล้วครับ อยากให้
อืม
ศาล
เอ้า
ไปเบิ่ง
ศาลย่าเกศแก้วบ่
อืม
แม่นศาล
ค่ะ
วัน
อืม
ปู่ ปู่เกศแก้ว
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 โอ้
อื
วันนั้น
อืม
แล้วแล้ว
ยังเห็นแค่เทพื้นเนาะ
ม
แม่นแล้วแล้ว
โอ้
อืม
โอ้มาลุ้นกันนะฮะ
ล บ่แม่นแล้วมื้อวานมื้อก่อนนี่บ่
แล้วแล้ว แม่น
โอ้ คือทวยถูกบ่บัดนี้
อืม
ถูกเลขคักงวดนี้เนาะ
เดี๋ยวสิได้ไป
แวะไปเบิ่ง
ตามอีกอยู่มื้อนั้น
ครับ
อืม
ไปบ่ทันได้เฮ็ด เห็น
อืม
บ่ทันได้นั่น
แต่อาจารย์ว่าสิเฮ็ด
อ้าว ฟ้าวเดะ
เอา
อืม
ว่าเพิ่นอยากนั่นขึ้นมาแล้ว
แนวทางฝากพี่น้องแน่น้องเบลคนคิดฮอดอยู่
อ๋อ
ครับ
ก็แนวทางก็นั่นล่ะ สี่แปดหก
มักแม่นบ่ค่ะ
486
กลับกลับไปกลับมา
ชอบส่วนตัวเลย
หางเดียวนี้เลยนะครับ
ครับผม
อืม
อืม
ค่ะ
กลับไปกลับมาอยู่ในหั้น
486 เป็นแนวทาง
ครับ
อืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
อือ ตัดเอา 2 ตัวเอาเนาะอืม
แม่น
บ่แน่เดะ
คันอยากได้ 3 ก็ตัวนั้นล่ะ 486 หั้นล่ะ
ครับ
อื
ได้แล้วก็มาร่วมทำบุญนำกัน
เออ
อาจสิได้ร่วมบุญเนาะ
อือๆ
กี่งวดน้องเบลถูกมากี่งวดแล้วครับ ย้ำให้ FC ฟังหน่อยครับผม
อ่า สอง งวดนี้งวดที่สาม
งวดนี้งวดที่สามเนาะ
ค่ะ
ยังทันนะครับผมงวดที่สาม
ครับ งวดที่สาม
อืม
หาน้องเบลบ่พ้อซื่อๆ
โอ้ยถ้าเจอนี่มาหาแล้วครับ
เออ
มาทีไรก็ไม่มีใครอยู่
เพิ่นยากงาน
ที่ไหนได้
เพิ่น
อ่า
ยากงานครับ
ไปบวงสรวงหลายหม้อง เบิดหนึ่งก็บ่อยู่กรุงเทพ
แม่นครับ
ครับ
เบิดหนึ่งก็อยู่อุบลเออ
แล่นหลายหม้อง เดี๋ยวจักหน่อยลงอุบลอีก
โอ
เอ้า
้
ไปหยังค่ะ
ไปถวายกฐินนี่ครับ
อ๋อ FC ทางอุบลพ้อน้องเบลได้
อ๋ออืม อืม
ประมาณเกือบอาทิตย์พู้นล่ะ
โอ้ คันมื้อใดสิไปก็แจ้ง FC ผู้ล่วงหน้าแหน่เด้อ
ป๊าด ไปเป็นอาทิตย์เลยบ่
แม่นครับ
อืม
มันหลายวัด
โอ้ไปยาวเลยกฐินหลายวัด
ไปกฐินหลายวัดครับ
อืม
แม่นครับ
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รถสิมาติดดองดองเนาะขับรถ
ค่ะ
วันวันนี้เราก็มาเจอน้องเบล
อือ อืม
ครับ
นะฮะ วันนี้มาร่วมงานน้องเบลเนาะ
ค่
แม่นครับ
พี่แดงพี่แดง
ครับ
ะ
ออกไปเส้นนี้มัน
ร่วม
มา
มันไปอันนั้นสามพร้าวได้ไหม
งานได้มาพ้อกัน
อ๋อครับผม
ครับผม
โอกาสดี
ไปจะไปตลาด
อืม
ครับ
เมืองทอง
ค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ ยังไงก็ขอขอบคุณน้องเบลเนาะ
หยังก็ฮึ 468
ครับผม
ครับ
ย้ำย้ำตัวเลขสักรอบครับผมท้ายคลิปแล้วฮะ
แนวทาง
สี่แปดหก
แนวทาง
เมนไปหน้า
สี่
สี่หกแปดวนอยู่ในนี่ล่ะ
กาไปนี่ใกล้กว่า
โอ
สามสาม
้
สามตัว
กันนั่นละ
อืม
ตามตัว
อืม
ครับผม ก็
ไปตลาดเมืองทองเขา
468 486
ผู้ใดอั่น
ก็ออกเป็นรอบเมืองก็ไปพี่
เร็วนี่ก็ดึงลอตเตอรี่ไว้แหน่เด้อ
อันนี้ข้างนี้นะโอ้ยวิเวอร์วิ
โอ
แต่
เวอ
้
สิบอกว่าอยู่ในวัดหั้นน่ะมีรางวัล
ร์โอ้ยฉันไปแล้ว
อ๋อ
ที่หนึ่งที่สองมาแล้ว
กินเวลากว่ากัน
อยู่อยู่วัดไหนคะ
โอ้
วัดป่าดงหลวงตาล
จะไปซื้อ
โอ้ ต้องไปหั้น
ครับ
ป๊าดไปไปไปซั้น
เพราะว่าเลขเลขครับรางวัลที่ 1 เข้าไปอยู่หั้น
รางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วรางวัลที่สองอยู่แล้วงวดเมื่อกี้
ต้นบางนาวเลยใส่ต้มไก่
โอ้
รางวัลที่สองสามใบ
โอ
เขาถูกอยู่หั้นบ่
้
ว้าว
แม่นครับ
อืม
เขาเจ้ามามื้อเลขออกเลย
เอ้ยเสร็จเลยไปเรา
อืม
ไป
ง งวด งวดนี้ไปจอง มี มี อลอตเตอรี่เข้าไปก่อนยัง
อืม
โอ๊ย เต็มอยู่หั้นน่ะครับ
เดี๋ยวนี้ก็ได้
แม่น
โอ๊ย ฟ้าวไปเราซั้นน่ะ เดี๋ยวบ่ทัน
โอ
ไอ้ยะแล้ว
อือ ต้องไปดึงเอารางวัลที่
้
1 ก่อน
รางวัลที่หนึ่ง
ยังมีเรื่อง
อืม ๆ
ที่หนึ่งก็มีแล้ว
อ
ที่สอืงก็มีแล้ว
ม
แต่เขาไม่ออกสื่อ
เฮ้ยเอากางเกงไปในย่านน่ะ
อืม
ครับผม
อ๋อ
แต่รางวัลที่สองนี่ออกอยู่
โอ้แต่ โอ้เขาไม่ออก
อ๋อ
เขาโพสต์อยู่
ใส่รถไว้เท่มันจะลืม
แต่ว่ารางวัลที่หนึ่งเขาไม่ออก
อ๋อ เขาเพิ่นเพิ่นก็ย้านเนาะ
ครับผม แม่นครับ
มันธรรมดาล่ะ เงินบ่น้อยเดะ อืม
ก็